สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เพ็ญจะมาอัปเดตท้ายเขื่อนเฮาจักหน่อยนั่นค่ะเนาะจะเปรียบเทียบจะถ่ายรูปท้ายเขื่อนให้ลูกค้าเบิ่งเห็นบ่ค่ะพี่น้อง สำหรับท้ายเขื่อนเพิ่นก็แตกกอ แตกกอดีค่ะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ยก็แตกกอดี แตกกอดีแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เบิดฤดูออกดอกแม่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ ขนาดเฮาปลูกใหม่ๆได้พี่น้องนี่ นี่เบิ่งฟังนี่น้ำเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ นี่แหละค่ะนี่คือท้ายเขื่อนค่ะคันฤดูออกดอกเพิ่นจะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้อง กะว่าสัตว์ยอดมาเพิ่นจะออกดอกเลยได้ค่ะ พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะฤดูออกดอกยังบ่ในเบิดฤดูออกดอกอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง แม่เพ็ญจะรีวิวให้พี่น้องเบิงบางคนกะเฮาก็สิเริ่มเบิง YouTube ของแม่เพ็ญเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะฤดูออกดอกยังบ่ทันได้เบิดฤดูเลยค่ะท้ายเขื่อนจะเปรียบเทียบท้ายเขื่อนกับนรกจักรพรรดิให้เบิงแต่ว่าเพิ่นแตกกอหลายอีดีค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ แตกกอหลายอีหลี แต่ว่าเฮาถ้าผู้ใดบ่ซีเรียสเนาะค่ะเนาะลูกค้าผู้ใดสิบ่ซีเรียสการออกดอกของของท้ายเขื่อนอันนี้ก็มันจะออกดอกขึ้นยาวนี่คือแม่เพ็ญจงไว้เฮ็ดพันธุ์แม่ค่ะพี่น้องหน้าแล้งมันก็สิอยู่ลำต้นประมาณนี้แหละค่ะ บ่ใหญ่เด้อค่ะบ่คือหน้าฝนเพราะว่าเพิ่นเพิ่นซัดซัดขึ้นมาปุ๊บเพิ่นจะเริ่มออกดอกเลยมันก็เลยเป็นหญ้าบ่ต้นบ่ใหญ่แม่ค่ะ แล้วเพิ่นก็เริ่มแก่แล้ว แม่เพ็ญก็ฝากไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะคันผู้ใดยังมองหาพันธุ์หญ้าท้ายเขื่อนตอนนี้แม่เพ็ญก็เริ่มเริ่มกำลังจะตัดค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มสิแก่แล้วแม่ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาได้แล้วก็โทรมาถามได้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะ อันนี้คือท้ายเขื่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเทียบนรกจักรพรรดิให้พี่น้องมึงเนาะค่ะเนาะ
เทียบยาง
นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะย่างมาเบิ่งนรกจักรพรรดิค่ะบาด ตัดกับตัดต่อพร้อมกัน เห็นบ่ค่ะ มันจะเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะเห็นบ่ค่ะ นรกจักรพรรดินี่ค่ะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องอันนี้คือนรกจักรพรรดิเห็นบ่ค่ะ ลำต้นเพิ่นซ้ำใด ปลายเพิ่นกสิขึ้นมาซ้ำนั่นค่ะเห็นบ่ แต่ว่านรกจักรพรรดินี่ บ่มีดอกเด้ค่ะถ้าเฮาบ่จงไว้โดน ถ้านอกจากว่าเฮาจะจงไว้เฮ็ดพันธุ์ประมาณ ห้าเดือนหกเดือนขึ้นไปแม่ค่ะ มันจังสิมีดอกแม่ค่ะ คันว่าพื้นว่าคันเฮาปลูกปลูกตัดให้งัวเนาะค่ะเนาะมันบ่ถึงห้าเดือนหกเดือนดอกค่ะถ้าบ่จงเฮ็ดพันธุ์แล้วมันก็สิได้หญ้าอ่อนตลอดแล้วก็บ่มีดอกเห็นบ่ค่ะเปรียบเทียบอันนี้คือนรกจักรพรรดิค่ะพี่น้อง สิอยู่ประมาณสามเมตรค่ะยังบ่มีดอก แต่ว่าเอาหันมาเบิ่งท้ายเขื่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นแตกกอดีอ่อนอัวแต่ว่าเห็นบ่ค่ะ ลำต้นเพิ่นสีเลี้ยวสีน้อยขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นฤดูสัตว์ดอกเห็นบ่ค่ะแม่เพ็ญจะเปรียบเทียบให้เบิ่งเลยเห็นบ่ค่ะเปรียบเทียบอันนี้คือนรกจักรพรรดิค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่คือนรกจักรพรรดิเดี๋ยวแม่เพ็ญจะย่างอ้อมไปเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ จะอ้อมอ้อมไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่คือนรกจักรพรรดิค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะลำต้นเพิ่น ถ้าถ้าเฮาบ่จงไว้อายุโดนนี่มันเสียจะบ่มีการออกดอกค่ะที่มันออกดอกคือแม่เพ็ญจงไว้เฮ็ดพันธุ์เห็นบ่ค่ะ ประมาณสี่เดือนห้าเดือนขึ้นค่ะ ถ้าเฮาตัดก่อน สี่เดือนห้าเดือนมันก็บ่มีดอกค่ะบ่เห็นดอกเลยค่ะเห็นบ่ค่ะมันจะอยู่สภาพนี้ อันนี้คือนรกจักรพรรดิค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญย่างอ้อมให้ลูกค้าเบิ่งนรกจักรพรรดิเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือนรกจักรพรรดิค่ะ ขันตันแหงว่ากันยำปุโปะเลยพี่น้อง ตันแหงว่าให้กล้วยเห็นบ่ค่ะ ลำต้น อันนี้คือเป็นลำต้นที่สูง สูงแม่เพ็ญจงไว้เฮ็ดพันธุ์ค่ะมันก็เลยมีดอกเห็นบ่ค่ะ ถ้าเฮาบ่จงไว้อายุหลายมันก็สิบ่เห็นดอกเลยค่ะบ่คือท้ายเขื่อน นี่แหละค่ะขอเปรียบเทียบ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แดดอ่อนๆแม่เพ็ญกะช่วงนี้ แม่เพ็ญกะมีเวลาจักหน่อยแม่เพ็ญกะเลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝากไว้ในเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจกะแม่เพ็ญก็ยังมีแบ่งปันอยู่ค่ะท้ายเขื่อนนรกจักรพรรดิตอนนี้ กำลังสิเริ่มแก่ค่ะ จังใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสนใจก็โทรมาถามมาได้ค่ะ ฝากไว้ซ้ำนี้ล่ะค่ะมื้อนี้หวัดดีค่ะ